วิเคราะห์จัดเต็มปิยะพงษ์ชี้ชัดสาเหตุสำคัญทำทีมชาติไทยบุกแพ้ญี่ปุ่น ห้าถึงศูนย์ ปิยะพงษ์ผิวอ่อนวิเคราะห์สาเหตุทีมชาติไทยบุกแพ้ญี่ปุ่น ห้าถึงศูนย์ วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษต้อนรับวันขึ้นปีใหม่ทีมชาติญี่ปุ่นเบอร์หนึ่งของเอเชียและอันดับ สิบเจ็ด ของโลกเปิดสนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นเอาชนะทีมชาติไทยอันดับ ยี่สิบเอ็ด ของเอเชียและอันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลกซึ่งประเดิมการคุมทีมนัดแรกของมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ชาวญี่ปุ่นไปแบบท่วมท้น ห้าถึงศูนย์ เมื่อวันที่ผ่านมาปิยะพงษ์ผิวอ่อนตำนานกองหน้าทีมชาติไทยวิเคราะห์ถึงเกมนี้ว่าคือญี่ปุ่นเกมเป็นเกมอุ่นเครื่องที่เป็นเกมโชว์ที่ดีญี่ปุ่นเล่นตามสไตล์ตัวเองแต่ที่ขาดไปในเกมนี้คือความดุดันเพราะเขารู้ว่าเหนือกว่าแต่ถ้าเล่นกับเยอรมนีหรือซีเรียเขาจะดุดันมากขึ้นก็จะทำให้สร้างจังหวะเกมได้มากขึ้นแต่เขาเราทีมชาติไทยเล่นตามแผนการเล่นที่มีแต่พละกำลังไม่ถึงแทคติกนั้นหลายๆครั้งดูเหมือนจะดีแต่สปีดฟุตบอลไม่ตามแบบนั้นหลายๆ ครั้งดูเหมือนจะดีแต่ไม่ดีการจับบอลแรกไม่ดีวิธีการทำเกมบุกใส่คู่แข่งถูกคู่ต่อสู้ระดับโลกปิดที่จบเลยหลายๆคนต้องมาปรับปรุงซึ่งสามารถทำได้ไหมทำได้ก็ต้องมาบอกวิธีการในแต่ละอย่างโดยเฉพาะการขึ้นเกมจากแดนหลังแดนกลางแดนหน้าแต่เกมรับช่วงครึ่งแรกดูดีเพราะมีพละกำลังอยู่นี่ขนาดเป็นแมตช์อุ่นเครื่องถ้าเป็นแมตช์จริงๆจะขนาดไหนเราแต่ฟุตบอลแล้วเล่นต่อไม่ได้เปรียบคือเป็นการแตะเพื่อเล่นไทยลีกไม่ใช่เล่นฟุตบอลอาชีพมันคือการแตะแล้วต้องจี้ใส่คู่ต่อสู้เลยวัด หนึ่งถึงหนึ่ง หรือเพื่อนวิ่ง overlap แต่สุดท้ายมีหลายครั้งที่เราไปดึงจังหวะ delay เกมหลายๆครั้งที่ฝั่งของเราไปยืนอยู่ระนาบเดียวกันทำให้คู่ต่อสู้มองเห็นลายหมดฉะนั้นความสับสนในเกมรับของญี่ปุ่นไม่มีเลยทำให้เขาเล่นง่ายสำหรับโปรแกรมต่อไปอย่างศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นั้นทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม F รวมกับซาอุดีอาระเบีย คีร์กิสถานและโอมานโดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมชาติไทยพบคีร์กิสถานเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ณ อับดุลดาบินคอลิฟาสเตเดียม ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอมานพบทีมชาติไทยเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ณ อับดุลดาบินคอลิฟาสเตเดียม ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซาอุดีอาระเบียพบทีมชาติไทยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ณ เอดูเคชั่นซิตี้ สเตเดียม